จ้าพี่น้องจ๋าพามาชม บริเวณวัด บ้านแม่หมูค่ะ วัดบ้านทุ่งแคค่ะเนี่ย อันนี้จะเป็นศาลานั่งเล่นพี่น้อง นั่งพักผ่อนนะคะ อยู่ในวัดค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ชมบรรยากาศ ในวัด เป็นยังไงพี่น้องมีแต่ต้นไม้อันนี้ต้นพร้าว ต้นพร้าว ต้นไม้หลายๆต้นย่างพี่น้องจ๋าเนี่ย สะอาด แปลน เพิ่นสิเป็นกุฏินะ พามาชมบรรยากาศ ในลานวัด ก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋านี่ อันนี้กุฏิเจ้าอาวาส กุฏิเจ้าอาวาสอันนี้แม่หมูเฮ็ดกฐินมาได้พี่น้องนี่แม่หมูถวายกฐิน แม่หมูก็ถวายกฐินเฮ็ดกฐินนี่ถวายกุฏิ บอก ทำกฐิน3 ปี3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถวายกุฏิให้เจ้าอาวาส หลังหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ห้องน้ำพร้อมเรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะคะพี่น้อง พามาเบิ่งค่ะพี่น้องจ้ะ บริเวณข้างๆ นี่ค่ะพี่น้อง แม่หมูเฮ็ดกฐินเนาะสร้างกฐิน เฮ็ดกฐินมาเนี่ย ถวายกุฏิให้เจ้าอาวาส พร้อมห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำนี่ต้องต่อเติมต่างหาก นี่จ้า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะพี่น้องเนาะได้เฮ็ด กฐิน สร้างกุฏิ ร่มรื่นพี่น้องบรรยากาศดีๆ พามาชม อันนี้โคกมอง บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยัง บ้านข่อยเอิ้นโคกมองพี่น้องโคกมองโคกโบราณโบราณเนาะ โคกมองตำข้าวสมัยแต่ก่อน โคกมองตำข้าวสมัยก่อนเด้อตำข้าวเมาตำข้าว ข้าวปุ้น เนาะนี่ตำข้าวกินพี่น้องจ้านี่ โคกมอง เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นที่ระลึกเนาะ นี่จ้ะ ตำข้าว อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำอันนี้แม่หมูก็มาเจาะให้เพิ่นเด้อพี่น้อง
นักข่าวขึ้น
มาเจาะปั๊มน้ำให้เพิ่นเด้อพี่น้องนี่เจาะบาดาลเด้อพี่น้อง นี่แม่หมูมาเจาะบาดาลให้เพิ่นนะคะเนี่ย เจาะให้ทางวัด ทางวัดบ่มีน้ำใช้พี่น้องน้ำขาดเขินเนาะ รอน้ำประปาบ่พอใช้พี่น้องบ่พอล้างถ้วยล้างชาม บ่พอล้างถ้วยล้างจานเนาะ อันนี้แม่หมูมาเจาะน้ำบาดาลให้เพิ่น อันนี้แล้วงานแล้วเนาะพี่น้องก็จะมาเก็บงาน อันนี้ เจาะน้ำบาดาลแม่หมูเป็นคนเจาะพี่น้องจ้านี่ ทำบุญเนาะ เจาะน้ำบาดาลในทางวัดได้ใช้ เวลามีการมีงานก็สิได้ มีน้ำใช้พี่น้องจ้า สิได้บ่ขาดแคลนเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละค่ะบรรยากาศ วัดบ้านปงแคค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกุฏิค่ะ กุฏิของทางวัดนะพี่น้องเนาะ ยังขาดปัจจัยอีกหลายเด้อพี่น้องต้องสร้าง ขาดปัจจัยอีกเยอะต้องสร้าง เนาะ กุฏิ ห้องสุขาสร้างขึ้นมา อันนี้หอระฆังหอระฆังไม่มีผู้ใดมาทำความสะอาดเลยหอระฆัง หอระฆังไม่มีใครมาทำความสะอาดเลย อันนี้ก็เป็นศาลาพี่น้อง สร้างแล้วนะ ศาลาบ้านแม่หมู สิออกทางเมือง อันนี้ก็สิเป็นโบสถ์พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์บ้านแม่หมูบวชพระ โบสถ์บวชพระแต่พี่น้อง โบสถ์บ่ใหญ่ดอกแต่ว่าโบสถ์น้อยเนาะ นี่จ้า ต้นโพใหญ่พี่น้อง ต้นโพใหญ่นี่เห็นบ่ร่มรื่น ร่มรื่นร่มรื่นร่มรื่นต้นโพใหญ่งามนี่พี่น้องจ้ะ อยู่หน้าวัดจ้ะ ค่ะมื้อนี้แม่หมูมาเก็บภาพบรรยากาศในวัดนะพี่น้องให้พี่น้องได้รับชมนำจ้ะ ศาลา ศาลาใหญ่ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะบ๊ายบายค่ะ